สบายดีพี่น้องมื้อนี้บ่าวไหมสิมาสอมรถพี่น้อง เพราะว่ามัน เวลา เฮาอยาก ใส่ขายันเนาะพี่น้องนี่ ตัวนี้มันยัน ถ้ายันลงไปเนี่ยมันแข็งเลย มันบ่ดีดขึ้นมานะพี่น้องตัวนี้ มันบ่ดีดขึ้นมาเดี๋ยวบ่าวไหมสิแปลงให้เบิ่งขี่เป็นต้องแปลงเป็นเพิ่นว่า มาเบิ่งนำกันพี่น้อง วิธีบ่าวไหมสิหันออกมาให้เบิ่งมันเป็นย้อนหยังสาเหตุของมันเด้อพี่น้องมันสาเหตุที่มันเหยียบขาจันบ่ลงเดี๋ยวบ่าวไหมสิหันออกมาให้เบิ่ง มาผ่าห้อง ก่อนจักบาท นี่พี่น้อง เพื่อสิหันได้เนาะตัวนี้นะพี่น้องเอ้ย เบิ่งนำกัน
ข้างเฮือนพ่อเฒ่าเพิ่นออกไปเด้
โอ้โหนี่พี่น้อง จนว่าสิบ่ได้ น็อตมันจนมุ่นเบิดเลยนี่เบิ่งนำกันพี่น้อง หัวน็อต
ลังหนึ่งก็คือ
จนมันมุ่น ฟู หมุนเบิดเลย คันกระแจบ่ดีเนี่ยบ่ได้เลยได้นี่กระแจจึงได้ เดี๋ยว ถอดนี่ออกก่อนนี่ขายันมัน แล้วก็หันน็อตตัวนี้ก็ออกบาดนี้ ออกทีละตัวทีละตัว หันออกมาเดี๋ยวให้เบิ่งทีละตัวหันออกไปเรื่อยๆ ขี่เป็นก็ต้องซ้อมเป็นพี่น้อง
เอาลูกอ่ะ
ขี่เองซ้อมเอง ผู้ โอ้โถ
กินน้ำเล่นน้ำ
จะมันยังมันยาเลยของมาเต็ม คันบ่เสกเนี่ยบ่ได้เรื่องเด้อ ขี่รถนี่ เอาละพี่น้องตอนนี้ก็หันน็อตออกแล้วเลยเฮาสิเคาะออกพี่น้อง ปกติเราต้อง ว่าได้ก็มีค้อนยางพี่น้องเคาะยางจังมันจังบ่เตะเนาะ เฮาต้องเบิ่งคักๆว่าเฮาหันน็อตออกเบิดบ่เฮาต้องหันในห้องอย่างนึงเนาะ อือหือ
หยุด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 อ้าว
โอ้โห แน่นอยู่เด้อ
ก็แน่ เอ๊ะนะมันจิก มันหลุดอีกเลยเด้
หาตะละบิดแงะนี่พี่น้อง เดี๋ยวBaoMaiไปหาเอาตะละบิดมาแงะมางัดเอาหน่อยนึง เขาได้ตะละบิดมาแล้วพี่น้อง เอาสิเคลียร์ๆออกเนาะ เบิ่งตามลายมันนี่แล้ว
เพราะว่าน้ำมันไปเอายังวะอย่าบอกว่าไปเอามาขาม
ขามีอยู่เด้
โอ้โห ยากอยู่เด้อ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  บ่ยากสำหรับไม้ดอกสำเนีย เดี๋ยวก็ออกแล้ว
ก้อนก็ได้ลายแท้
พามาเบิ่งนี่พี่น้องสาเหตุที่มัน ยันบ่ได้เด้มันแข็ง มันแข็งเลย เอาสิมาแปลงเบิ่งนี่
ตอนสวรรค์ทั้งเช้าทั้งแลงบ่ อืม ตอนเช้าตอนแรก มื้อใดบ่ได้ไปมีมื้อบ่ได้ไปอยู่บ่ มี
ตัวนี้แหละโอ้จนมันเข้ามีหยังเว้ย
บ่ได้ไปบ่มื้อ เออ
เริ่มเข้ามีหยังแล้วพี่น้องเบิ่งคัก
มื้อเดียวซะนะ มื้อบ่ได้ไปสอน
ขี้ดินลายนี่ เข้าเมียงหมด น้ำมันหยอดลงไป
แนะนำวิธีแปลงมาได้เลยนะ
ขี่ไปขี่เป็นก็ต้องแปลงเป็นเลย ขี่ซื่อๆมันสิได้
เป็นตะมากบ่บ่ครับ
ขี่เป็นก็แปลงเป็นแล
เอาเป็น้ตะมากเนาะ
วแนวมัน อยู่ทงไห้ทงนา
เป็นตะมากน้ำบ่แม่นเลย
40,000หาแล้ว
หยอดน้ำมันใส่
การไปซื้อมีหนังสือนั่น50,000ปลาย
เขาก็หยอดน้ำมันใส่บ่มันเข้าเมียงแล้วมันก็สิได้ละบัดนี้
โอ้ต่อข้าวไว้เปลืองน้ำมัน
เบิ่งๆนำกันพี่น้อง นะพี่น้องบัดโอ้โยโยโยยืว่าเรียบร้อยนี่พี่น้องเฮ็ดได้เบิ่งนี่มันโยกกับคืนได้เด้บัดนี้ มันโยกกับคืนได้ มันสิได้แล้วพี่น้องเดี๋ยวว่าไม้สิประกอบให้เบิ่ง เมื่อกี้มันค้างเลยเด้
มาเอาแล้วล่ะ
มันหยันแล้วมันค้างเดี๋ยวว่าไม้ประกอบเข้าให้เบิ่ง ติดเบิ่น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 โลด กี้มันหยันนะบ่ได้นะพี่น้องใส่ขาหยันบ่ได้มันต้องมีแต่สตาร์ท แต่ถ้าแบตเตอรี่มันเบิดหม้อไฟเบิดนะมัน สิเฮ็ดหยังบ่ได้เนาะเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นรุ่นน่ะเด้ เขาเอิ้นว่าเกียร์ออโต้เนาะเกียร์ออโต้มันสิ คัดเกียร์บ่ได้เนาะ มันต้องเฮ็ดแบบนี้นะพี่น้อง น่ะเห็นบ่เห็นบ่ มันก็จะได้เนาะ เดี๋ยวสิประกอบเขาเบิ่ง
มาเอาแล้วประกอบ
<laughs> เรียบร้อยหันน็อตเข้าไปพี่น้องมันนี่ น็อตยึดเข้าไป กุญแจมาโอ้เปื่อนไปเลยมือ ดำ โอ้โห โอเคพี่น้องตอนนี้BaoMaiกำลังสิแล้วล่ะ
งาม
ยังรอแล้วรอแต่หันน็อต เข้าไปให้ครบแล้วก็ สิลองเบิ่ง
มันไปนะคือแก้วโลกใช่ป่ะ ตัวมันเท่าแล้วเขา
เท่าเลยได้
เพราะว่าตัวมันเป็นอ้ายโม่คน อ้ายโต๊ะ
ยิบเด้ เบิ่งเฮาสิยันลองเบิ่ง เพราะว่าเฮาบ่ทันได้ปเด้เห็นบ่เห็นบ่ น่ะเห็นบ่ มันสิเอาขึ้นได้บัดนี้ น่ะตะกี้มันเอาขึ้นบ่ได้เด้เอายันลงแล้วมันแข็งเลยตะกี้น่ะ อันนี้BaoMaiกับแปลงเองเฮ็ดเอง ขี่เป็นต้องแปลงเป็นเขาเจ้าว่า วิธีแก้ไขนะพี่น้องวิธีแก้ไข ที่ ขายันมัน ขาสตาร์ทเนาะขายันขาสตาร์ทมันที่ว่ามันยันลงไปแล้วมันเป็นแข็งเลยพี่น้อง มันแข็งเลยก็ต้องใช้วิธีนี้เนาะเราต้องหัน ออกมาเช็คเบิ่ง ว่ามันเข้าเมียงแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เดี๋ยวบ่ไหมสิหันเข้าเบิ่ง เบิ่งเดี๋ยวBaoMaiสิสตาร์ทให้เบิ่ง ยันเอาเด้ น่า เรียบร้อย ได้เสย โอ้โห เฮาคมมันลงแล้วมันจะดังอันนี้เนาะปกติเฮาคมลงแล้วมันสิแข็งเลยเนาะตัวนี้เนาะมันสิบ่ขึ้นมานะพี่น้อง แล้วเฮาก็มาแปลงเอาเองเนาะไปหาสร้างเพิ่นก็สิเอาอยู่ประมาณ100บ่ได้นี่พอเพิ่นว่าเฮาเฮ็ดบ่เป็นหั้นนะอันนี้เฮาก็พอได้เฮาก็เฮ็ดไปเอานี่บ่ นี่ดับนะพี่น้อง เอานะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้BaoMai อ่ะ ขี่เองซ่อมเองพี่น้องซ่อมรถพี่น้องมื้อนี้ อยู่ไร่อยู่นาคือเก่าพี่น้อง มื้อก่อนก็ไปซ่อมไปเช็คอยู่ห้านเขาเจ้าแต่ก็เฮ็ดเองนำ ว่าเจ้าของเขาบ่อยู่นะพี่น้อง เอานะพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะพี่น้องฝากติดตามกดไลค์กดแชร์BaoMaiนะพี่น้องขอขอบใจสบายดี หูมือพี่น้อง ซ้ำสีดำเลยBaoMaiนะ เฮ็ดเองซ่อมเอง